อันนี้ลำไยอำเภอลี้นะเจ้า อันนี้แหมแปลงหนึ่งนะเจ้า
แข็ง
เปลือกหนาอยู่
แปลงแม่ตรงบ้านสันคอกจ้างนะเจ้า ที่ใจผลิตภัณฑ์นีโอกินพัดออร์แกนิกนะเจ้าหน่วยเสมอดีมากเลยนะเจ้า
ลำ
เนี่ยค่ะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเฮานะเจ้า
แต่
อีหิงอีห้อยก็แห้งแป๊บนะเจ้า
เอาแน่ๆมันมา
นะคะ
ขอหน่อย
นะเจ้า
ไม่ตรง
อันนี้ลำไยงามๆนะเจ้าที่อำเภอลี้นะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเฮาอยู่นะเจ้า ลูกเสมอนะเจ้าเปลือกหนานะเจ้างามนะเจ้า รับประกันคุณภาพได้นะเจ้านะเจ้านี้เฮามาแอวแปลงนะเจ้าของป้าตรงนะเจ้าที่อำเภอลี้นะเจ้าบ้านสังโคกจ้างนะเจ้า
กันว่า อ่า แต่มันที่แตกกู้ปีอะ
ใจนีโอกินพัดออร์แกนิกตั้งแต่น้อยนะเจ้า
ขวดน้อยเลยสามฝาของไอ้เนี่ย
นะเจ้าเนี่ยค่ะ
อะอย่าง
ยาขวดน้อย
จะเห็นว่าวันนี้ลำไยที่ใจนีโอกินพัดนะเจ้าส่วนใหญ่นะเจ้าลูกจะเสมอนะเจ้า
เปลือก เปลือกมันหนาใส่ขวดน้อยๆอะ หนักหน่อย
ลูกเสมอนะเจ้าแล้วก็เปลือกหนานะเจ้า
เปลือกมันจะหนา แล้วเขาปักขยายไว้เลย
นะเจ้า ผิวสดชื่นนะคะ
นี่มันเป็นก้าอ่อนไม่ได้ไม่ตรงเขานะ
ผิวสดชื่น นะเจ้า
กิ่งเดียวมันจะมีเป็นควันของเขานะ
อีหิงอีห้อยแต๊บนะเจ้าเนี่ยค่ะ
ต้นเดียวนะเนี่ย
เนี่ย
ที่มันแตก
มัน มันเลยลั่น
เกษตรกรท่านลั่นท่านใดนะเจ้าที่ทำลำไยอยู่นะเจ้าขอแนะนำเลยนะเจ้าเนอะลองใจกันได้เลยนะเจ้า
บางทีเขามันมาได้เบอร์เขาก็เอาลง ถ้าเขาไปขยายลูกบางเขาบ่เอาลงมันก็จะลั่น
ลำไยดีมีคุณภาพขายได้ราคานะเจ้าต้องนีโอกินพัดออร์แกนิกเต้าอันนะเจ้า
ลั่นถ้าเขาเข้ามันก็จะแตก แตกปุ๊บ
กี่ปีแล้วเจ้า
สามปีค่ะ
ถูกอกถูกใจเนาะ
เจ้าดีมากเลยค่ะ
เจ้าอยากบอกต่ออย่างคือเกษตรกรที่เปิ้นยังบ่ได้ใจเตื้อ
เจ้า เชิญชวนเกษตรกรมาทดลองดูก่อนนะเจ้า ดีแต่แต่เจ้า
ราคาไม่แพง
ราคากับบ่แพงเจ้า
อ่าสังเกต
ใจ